สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew เป็นยังไงกันบ้างคะชาวราศีกันย์ ช่วงนี้ happy กันดีหรือเปล่าเอ่ย เอาล่ะ เดี๋ยวขอชี้แจงก่อนนะคะ เนื่องจากว่ามีคนมา คอมเมนต์ว่า เสียงเบาไป ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนไมค์ตัวใหม่แล้วนะคะ ไม่ทราบว่า ดังขึ้นหรือยัง แล้วก็ เห็นว่าคลิปสั้นไป คือชี้แจงก่อนนะคะว่าตอนแรกอะตั้งใจจะทำคลิปแบบทำนายสั้นๆ ให้ ฟังกัน รับชมกัน แต่ว่า คือยังไงดี เห็นคนอื่นเขาทำเยอะแล้วไง คลิปยาวๆอ่ะ ก็เลยแบบทำคลิปสั้นๆบ้าง แต่เห็นบอกว่าสั้นไป ก็เลยว่าจะเปลี่ยนแนวการทำคลิปใหม่ เป็นแบบดูดวงโดยรวม 10 ใบ แล้วก็เจาะเป็นเรื่องเรื่องสุขภาพการเงินการงานความรัก 5 ใบ อ่ะฮะ เรื่องละ 5 ใบ ไปก็แบบจะได้รับชมกันจุใจเนาะ แต่ว่าขอชี้แจงนิดนึงว่า ทางช่องเนี้ยจะเน้นไปที่การ ไพ่ทาโร่เนาะ เปิดไพ่อ่านตามไพ่ แล้วก็ เนื่องจากเป็นดวงโดยรวมเนาะ ก็ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย คือเราก็จับมาดูดวงโดยรวม คือถ้าของใครตรงก็คือแบบ เทดวงชะตานี้ไพ่ที่เปิดมานี้เป็นดวงของคุณ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ก็คือคุณก็สามารถเลื่อนผ่านไปได้เลย คือมันไม่ใช่ดวงของคุณนะคะ อ่าฮะ เอาล่ะ เทปนี้ก็เป็นของราศีกันย์ หรือของผู้ที่เกิดวันที่ 16 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม ประจำเดือนกันยายน 2565 เอาล่ะ เรามาเริ่มดูดวงโดยรวม 10 ใบกันดีกว่า ขอไพ่ 10 ใบให้กับชาวราศีกันหน่อยค่ะ Temperance อุ้ย 7 เหรียญ 9 เหรียญ 7 ดาบ 1 ดาบ Tower ระวังอุบัติเหตุนะคะ อาจจะแบบเกิดเรื่องอะไรกระทันหันร้ายแรง หรือไม่ร้ายแรงก็ได้ แต่เป็นเรื่องที่มันกระทันหัน สองดาบ เหมือนคุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจหรือเปล่า 10ดาบ เนี่ย ระวังอุบัติเหตุนะ ขึ้นมา2ใบเลย 10ดาบกับ Tower 3ถ้วย แต่ไม่เป็นไรร้ายแรงนะคะ 3ถ้วยขึ้น มีไพ่ลบ2ใบเนาะ ไม่ 3ใบ 4ใบแฮงแมน ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุ อ่าฮะ แล้วก็เรื่องอาจจะมีการทำแบบ ให้รถเสียหรืออะไร รถเสีย หรือของเสียหายกระทันหัน อ่าฮะ แล้วก็ระวังการแทงข้างหลังหรือทำอะไรลับหลังที่ไม่ดี ใต้ไม้เท้าเป็น2ถ้วย ระวังมือที่3เหมือนแบบคนรักทำอะไรลับหลัง ไม่ดีด้วยนะคะ อ่าฮะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุ โดยรวมไม่มีอะไร เหมือนคุณก็โอเคเนาะ ก็แบบมีเงินเก็บ มีการลงทุนที่ดีเรื่องการเงินอะไรเงี้ย มีเงินเก็บ มีเงินใช้ ไม่ขาดมือ อ่ะฮะ คราวนี้ดูเจาะเป็นเรื่อง 5ใบ ขอสุขภาพ5ใบให้กับชาวราศีกันหน่อยค่ะ ระวังโรคหัวใจนะคะ 3ดาบ เดท จะมีการผ่าตัดอะไรหรือเปล่า ชาวราศีกัน 10 ไม้เท้า ระวังอุบัติเหตุการเข้าโรงพยาบาล หรือป่วยแบบเป็นโรคหัวใจกระทันหัน เดวิล เหมือนช่วงนี้เจ้ากรรมนายเวรกำลังตามคุณอยู่หรือเปล่า อัศวินถ้วย ระวังเกี่ยวกับการเดินทางอุบัติเหตุ แล้วก็การเป็นโรคอะไรเฉียบพลัน เช่นโรคหัวใจ แบบหัวใจแบบ โรคหัวใจที่เกิดขึ้นเฉียบพลันอะฮะ ข้างใต้สำรับมีคิงเหรียญอะฮะ ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุแล้วก็ โรคที่เกิดกระทันหันอย่างเช่นโรคมะเร็งโรคหัวใจ ที่แบบอยู่ๆก็เป็นขึ้นมาปุบปับเลย อือฮึ สุขภาพก็มีเท่านี้ การเงิน ขอการเงินให้กับชาวราศีกันย์ 5ใบด้วยค่ะ เก้าไม้เท้าเก้าเอ้ยเก้าไม้เท้า เดททำไมเดทขึ้นบ่อย 10ถ้วย เหมือนคุณได้จบการลงทุนอะไรบางอย่างและเริ่มต้นใหม่กับ ธุรกิจในครอบครัวหรือเปล่าระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับหุ้นส่วน อ่ะฮะ 10ใต้สำรับเป็น10ดาบ ระวัง คือเหมือนมีการทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างหุ้นส่วนของคุณหรือเปล่า ในเรื่องการลงทุนเรื่องการเงิน แบบเหมือนคุณแบกรับภาระทุกอย่างคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วหุ้นส่วนคุณไม่ช่วยคุณก็เลยแบบ หยุดการลงทุนนั้นแล้วก็มาเริ่มต้นธุรกิจกับครอบครัวแทน ถือเป็นเรื่องที่ดีกว่านะคะ คือลงทุนเนาะกับคนในครอบครัวกับแบบหรือลงทุนด้วยตัวเองอ่ะคนเดียวอ่ะดีกว่าไปลงทุนกับคนอื่นเนาะ เรื่องเงินเงินทองทองเนาะมันก็ไม่เข้าใครออกใครอ่ะฮะ ลงทุนกับครอบครัวหรือว่าแบบลงทุนคนเดียว จะดีกว่า ต่อไปเป็นเรื่อง การงานขอการงาน5ใบให้กับชาวราศีกันหน่อยค่ะ คุยเหรียญ เหมือนคุณก็ทำงานได้ดีเนาะ งานสร้างเงินให้คุณได้ดีอ่ะ3ถ้วยเนี่ยงานประสบความสำเร็จ มีการเฉลิมฉลอง Judgment เหมือนแบบคุณลงทุนทำอะไรไปอ่ะยังไงมันก็ได้รับผลอย่างนั้นอ่ะ คุณเป็นคนเก่งนะ คิง ไม้เท้า คุณเป็นคนเก่งสร้าง ทำงานสร้างเงินให้กับคุณได้อ่ะเนี่ยเด็กถ้วยแต่ให้ระวังแบบการแบบ ลงทุนผีผามแบบขาดความรอบคอบนิดนึง เพราะเหมือนแบบกล้าได้กล้าเสี่ยงอะเนาะ ระวังนิดนึง สองดาบ ใต้สำรับ อ่าฮะก็ ไม่มีอะไรนะก็แบบการงานก็เป็นไปได้ด้วยดีแต่ก็ให้ละเอียดรอบคอบนิดนึงเพราะอาจจะพลาดอะไรแบบเล็กๆน้อยๆได้ ความรัก ขอไพ่5ใบให้กับความรักของชาวราศีกันหน่อยค่ะ7ดาบระวังการทำอะไรลับหลัง ของคนรัก1ดาบมีเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจอะไรหรือเปล่า เหมือนแบบเป็นเรื่องที่แบบต้องตัดสินใจว่าอะไรยังไง1เหรียญ สิ่งที่คุณมีอยู่ สิ่งที่คุณมีอยู่อะเห็นค่ากับความสัมพันธ์ในสิ่งที่มีอยู่ให้มากๆอ่าฮะ1เหรียญ อาจจะได้รับของขวัญของฝากจากคนรัก ระวังการทะเลาะเบาะแว้ง5 ไม้เท้า ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยนะคะ ใต้สำรับเป็นเดท เดี๋ยว <laughs> คุณตั้งใจจะจบความสัมพันธ์กับ คนที่คุณคุยอยู่แล้วคุณตั้งใจจะตัดความสัมพันธ์กับคนที่คุณคุยอยู่แล้วไปเริ่มต้นใหม่กับใครอีกคนหนึ่งเหรอ คือ อันนี้คือแล้วแต่นะ ถ้าคิดว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่มันดี ก็รักษาเอาไว้แต่ถ้าคิดว่ามันไม่ดี ก็ ปล่อยวางแล้วก็เริ่มต้นใหม่ เอาล่ะขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ด้วยนะคะและถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วก็สามารถติชมได้นะคะ ขอชี้แจงก่อนนะคะว่าคลิปอาจจะแบบทำได้ไม่ถูกใจทุกคนแต่ว่า หากมีข้อชี้แนะอะไรก็จะ พยายามคือสามารถคอมเมนต์ได้เลยก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะขอบคุณมากค่ะ